สวัสดีครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ รู้หรือไม่ว่าอาชีพที่ผู้หญิงในเกาหลีเหนือเขาอยากจะเป็นกันมากที่สุดเลย นั่นก็คืออาชีพเด็กปั๊มครับ น่าตกใจไหมเด็กปั๊มเนี่ยแหละเด็กเติมน้ำมันเนี่ยแหละครับคืออาชีพที่สาวในเกาหลีเหนือเขาใฝ่ฝันอยากจะเป็นกันมาก คนที่ไม่รู้เขาก็คาดเดากันไปต่างๆนานานะตอนแรกว่าถ้าอยู่ในเกาหลีเหนือเนี่ยอาชีพไหนที่เขาน่าจะอยากเป็นกันมากที่สุดก็จะเป็นทหารหมอทนายศิลปินนักร้องแบบนี้ตามต้นฉบับแบบฉบับของสาวๆทั่วไปทั่วโลก แต่ความเป็นจริงมันช่างโหดร้ายเพราะว่าสาวเกาหลีเหนือหลายๆคนเนี่ยเขาก็ออกมาบอกเลยว่า อาชีพในฝันก็คือเด็กปั๊มนั่นแหละ โดยที่มีคนหนึ่งครับเขามาบอกเขาเป็นคนเกาหลีเหนือมาก่อนเป็นผู้หญิงนะครับตอนนี้เขามาที่เกาหลีใต้แล้วเรียกว่าเป็นคนแปรพักประมาณนั้นนะ คือไม่ได้อยู่เกาหลีเหนือแล้วนะทีนี้เป็นอิสระอยากจะพูดอะไรก็พูดได้อยากทำอะไรก็ทำได้แต่ก็ระแวงหน่อยนึงเพราะว่าอาจจะมีคนมาเก็บอะไรก็เป็นไปได้เหมือนกัน คุณผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าพักยอนมีครับเขาเป็นสาวผู้ลี้ภัยคนดังที่หนีมาจากเกาหลีเหนือ ตอนนี้ก็กลายเป็นนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนแล้วก็เขียนหนังสือด้วยนะหนังสือที่เขาเขียนก็ค่อนข้างดังครับเพิ่งวางจำหน่ายเมื่อปีที่แล้วนี่เอง 2023 เขาบอกว่าอาชีพเด็กปั๊มที่ผู้หญิงเกาหลีเหนือเฝ้าฝันเนี่ย เธอเคยเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อนแล้วเพื่อที่จะให้ชาวโลกได้รับรู้ครับ โดยที่คุณยอนมีเขาบอกว่าหลายคนที่ได้ฟังเรื่องราวนี้อาจจะตกใจก็น่าตกใจจริงๆนั่นแหละเด็กปั๊มนี่ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหนึ่งในอาชีพที่จะทำให้ทุกคนได้เจอสาวสวยในเกาหลีเหนือก็คือเด็กปั๊ม ที่มีหน้าที่เติมน้ำมันทั่วไปนี่แหละ ถ้าแบบว่าเพื่อนๆคนไหนได้ไปเที่ยวเกาหลีเหนือนะพยายามแวะปั๊มบ่อยๆครับจะเจอสาวๆสวยๆเพียบเลยที่เป็นสาวเกาหลีเหนือ แต่จะไปทำไมล่ะเนี่ย โดยเหตุผลที่พวกเธออยากจะทำงานเป็นเด็กปั๊มไม่ใช่ว่าใฝ่ต่ำนะครับคือการใฝ่สูง เพราะว่าในเกาหลีเหนือน่ะประชาชนทั่วไปไม่ได้ขับรถยนต์กันนะแถมถนน 97% ของประเทศนี่ยังไม่ได้ลาดยางเลยครับก็คือยังค่อนข้างลำบากอ่ะ แน่นอนว่าถนนรอบนอกของกรุงเปียงยางก็ไม่มีไฟจราจรด้วยซ้ำ แต่ถามว่ามีปัญหาไหมไม่มีนะรถน้อยมาก อีกทั้งกระบวนการสอบแล้วก็การยื่นขอใบขับขี่ก็ยากครับเพราะว่าต้องเรียนขับรถกันตลอดทั้งปีเลย เมื่อเรียนจบแล้วจะต้องทราบชิ้นส่วนทั้งหมดของรถด้วยนะต้องรู้จักการแยกอะไหล่แล้วก็ประกอบยานพาหนะให้ได้อีกผมว่าคนไทยหลายๆคนถ้าไปสอบที่เกาหลีนี่ไม่น่าจะผ่าน หมายถึงเกาหลีเหนือเนี่ยแหละโอ้โหจะสอบใบขับขี่ทั้งทีนี่ต้องเหมือนกับเรียนช่างรถแบบนั้นเลย ทำให้ประชาชนทั่วไปแทบไม่มีวันได้เป็นเจ้าของใบขับขี่รถยนต์ครับ ทีนี้พอใครที่ได้ขับรถยนต์ได้เนี่ยนั่นก็จะกลายเป็นที่หมายปองของสาวๆไปโดยปริยายเพราะว่ารวยด้วย มีความรู้ด้วยเกี่ยวกับเรื่องรถเป็นช่างด้วยหลายๆอย่างเลย ด้วยเหตุนี้แหละก็เลยทำให้บรรดาสาวๆในเกาหลีเหนือครับ โดยเฉพาะคนที่รูปร่างหน้าตาดี ต่างก็พากันแย่งส่งใบสมัคร เพื่อที่จะให้ตัวเองได้ทำหน้าที่เติมน้ำมัน แล้วก็เช็ดทำความสะอาดรถยนต์ เพราะนอกจากจะมีโอกาสได้พบปะกับผู้ชายที่หน้าตาดี แล้วก็ฐานะดีนะ มีหน้ามีตาทางสังคม อาชีพนี้ก็ยังให้ค่าตอบแทนที่ค่อนข้างสูงครับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผู้หญิงเกาหลีเหนือถึงอยากจะทำอาชีพเด็กปั๊มกันทั่วหน้า แต่ว่าคุณพักยอนมีที่เขาออกมาเปิดเผยเรื่องนี้เขาก็ไม่ได้รู้สึกชื่นชมนะ เขาบอกว่ารู้สึกเสียใจต่อค่านิยมนี้ เพราะว่าผู้หญิงเกาหลีเหนือหลายๆคนเขาก็มีความสามารถในด้านอื่นๆด้วย ไม่ใช่มีดีแค่รูปร่างหน้าตาอย่างเดียว แต่เพราะว่าปัญหาโครงสร้างทางสังคมของชาติมันเป็นแบบนี้ ก็เลยทำให้หลายคนต้องผันตัวมาเป็นเด็กปั๊มเพื่อที่จะเอาชีวิตรอด แล้วก็หวังโอกาสอาจจะได้แต่งงานกับผู้ชายที่ฐานะดีๆ และทีนี้ก็ย้อนกลับมามองเด็กปั๊มไทย แต่ส่วนมากที่ผมเห็นนี่จะเป็นผู้ชายนะ ไม่ค่อยจะเห็นผู้หญิงเลย ไม่รู้ว่าที่จังหวัดอื่นๆจะเป็นยังไงครับ ทีนี้มาดูว่าแล้วอาชีพอื่นๆล่ะ ในเกาหลีเหนืออาชีพไหนบ้างที่เขานิยมอยากจะเป็นกัน มาดู 10 อาชีพที่ยอดฮิตเหมือนกันนะในเกาหลีเหนือ ที่เกาหลีเหนือนี่มันจะไม่มีแบบว่าเอาล่ะเด็กๆโตขึ้นมาอยากจะเป็นอะไรกันแบบนี้ไม่มีนะครับ มันจะเป็นอาชีพที่ เขาได้รับการมอบหมายจากทางรัฐบาลให้ทำ แล้วก็เป็นอาชีพที่ตลาดแรงงานในเกาหลีเหนือต้องการอยู่ตลอดเวลา อันแรกนี่ก็เป็นครูสอนดนตรีครับ หลายๆคนก็อาจจะกำลังงงนะว่า เอ๊ะ ทำไมครูสอนดนตรีถึงเป็นอาชีพที่ประเทศนี้ต้องการได้ล่ะ ความจริงก็คือไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความต้องการเท่านั้นนะครับ แต่ว่าอาชีพครูสอนดนตรีเนี่ย จะไม่มีทางได้อยู่ว่างๆ หรือแบบไม่มีงานทำแบบเนี้ย คือไม่มีหรอกคุณได้งานทำแน่นอนตลอด แต่ไม่ใช่สำหรับวงการบันเทิง ไม่ใช่ไปทำมิวสิกวิดีโอนักร้องนักเต้นแบบนี้นะครับ แต่เป็นเพราะคิมจองอึนแล้วก็ผู้นำหลายๆคนในปัจจุบันเนี่ย ทุกคนล้วนโปรดปรานงานมหรสพแล้วก็ดนตรี เอาง่ายๆก็คือเป็นความชอบของตัวเองล้วนๆครับ แล้วก็นักดนตรีเหล่านี้นะมีไว้เพื่อตัวเอง โดยที่เขาจะมีศูนย์ฝึกดนตรีแล้วก็การเต้นสำหรับฝึกนักเต้น นักดนตรีที่มีพรสวรรค์ตั้งแต่ยังเด็กเนี่ยก็จะถูกบังคับให้ทำซ้ำซากอย่างเดียวจนเกือบจะตลอดชีวิตน่ะ จนกว่าจะชำนาญถือว่าเป็นขั้นเทพของดนตรีแบบนั้นเลย นี่แหละครับ ถึงมีงานจะตลอดตลอดอ่ะ ทั้งวันสำคัญต่างๆของทางผู้นำเขา หรือบางทีมีแขกมาเยี่ยมเยือนแบบเนี้ยก็ต้องทำงาน ต่อมาก็เป็นอาชีพมัคคุเทศก์ครับ เป็นงานนำเที่ยวสำหรับประเทศนี้แหละ ถือว่าเป็นงานที่ต้องอาศัยความรับผิดชอบ แล้วก็มีความสำคัญอย่างมากอาชีพหนึ่ง คือมีคนมาเยี่ยมเยือนที่ประเทศของเราเนี่ยเราจะทำยังไงล่ะให้เขารู้สึกว่าประเทศเราดีนะ แล้วนักท่องเที่ยวแต่ละคนไม่ใช่ว่าใครจะเข้ามาเที่ยวก็ได้นะครับแต่ส่วนมากมักจะเป็นคนสำคัญเพราะงั้นอาชีพมัคคุเทศก์นี่ก็คือต้องดีๆหน่อยอะหน้าที่หลักๆของเขานี่ไม่ใช่แค่นำเที่ยวอย่างเดียวนะแต่เปรียบเสมือนเป็นหูเป็นตาของรัฐบาลด้วยที่จะต้องสอดส่องอ่ะให้ไปในที่ที่ควรไปให้ทำในสิ่งที่ควรทำ แล้วก็ระมัดระวังไม่ให้ไปเห็นอะไรบางอย่างที่มันไม่ดีแบบนี้ต้องหลีกเลี่ยงให้ได้ แล้วก็แน่นอนว่าต้องอวยท่านคิมเสมอแบบนี้ครับนี่แหละคือหน้าที่หลักของมัคคุเทศก์ในเกาหลีเหนือ อาชีพต่อมาก็คือช่างตัดเสื้อครับ จากรายงานข้อมูลการส่งออกของประเทศเกาหลีเหนือนะเขาระบุว่าเกาหลีเหนือส่งออกเสื้อผ้าคิดเป็นมูลค่าแบบเยอะมากครับของประเทศ แล้วเรื่องนี้แหละก็ค่อนข้างแปลกสำหรับคนต่างชาตินะเพราะว่าเป็นประเทศที่ตัดเสื้อผ้าส่งออกใช่ไหมแต่ว่าประชากรส่วนใหญ่เนี่ยจะใส่เสื้อผ้าสีพื้นๆแบบสีดำกรมท่าสีน้ำเงินชายและหญิงในประเทศก็มีแพทเทิร์นการใส่เสื้อผ้าตามที่เขากำหนดไว้ด้วย เปรียบเสมือนว่าทุกคนนี่เป็นพนักงานในประเทศแบบนั้นเลยต้องใส่เครื่องแบบยูนิฟอร์มไม่เกินจากนี้ โดยที่ทางท่านผู้นำเขาก็บอกว่านโยบายแบบนี้นะเพื่อที่จะสร้างความเท่าเทียมกันในประเทศ คือถ้าตัดเสื้อผ้าอะไรออกมาเนี่ยเพื่อส่งออกอย่างเดียวเท่านั้นแหละห้ามเอาไปใส่เอง อันต่อมานี่หลายๆคนน่าจะรู้แล้วช่างตัดผมครับช่างทำผมมีทรงผมให้เลือกกันไม่กี่แบบนั่นแหละคือถ้าคุณปล่อยให้มันรกๆแบบนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะต้องไปตัดตามทรงที่เขากำหนดคนที่สามารถไว้ทรงนอกเหนือจากนี้ได้มีเพียงประเภทเดียวครับคือคนที่แก่มากๆเท่านั้นนะเขาจะไม่บังคับนะ อาชีพต่อมาไม่น่าเชื่อครับ ประติมากร ก็คือการเป็น ประติมากรรมนะครับคือการปั้นการแกะสลักต่างๆพวกนี้นะงานฝีมือแน่นอนว่าการกระทำเหล่านี้ก็ไม่ใช่ทำอย่างอื่นก็คือการทำเกี่ยวกับผู้นำนั่นแหละ ในประเทศนี้เขาต้องการช่างฝีมือจำนวนมากครับเพราะว่า อย่างคิมอินซองเนี่ยก็มีรูปปั้นของเขานะงานแกะสลัก 34,000 กว่าตัว นี่แค่คนเดียวนะเนี่ยแล้วคนอื่นๆอีกล่ะต่อมาก็เป็นอาชีพนักวิชาการอาจารย์มหาวิทยาลัยก็พอจะรู้กันอยู่ว่าเขาสอนอะไรนี่แหละที่เขาต้องการมากเหมือนกันเพื่อที่จะ กึ่งล้างสมองกึ่งปลูกฝังหรือเปล่า แต่อาชีพที่แปลกที่สุดครับก็คืออาชีพส่งเสริมภาพลักษณ์ให้กับผู้นำหรืออาชีพอวยนั่นเอง มีจริงๆนะอาชีพนี้หน้าที่หลักๆ ก็อวยนะครับสนับสนุนท่านผู้นำทุกอย่างคอยปกปิดข่าวที่มันไม่ค่อยดี โดยคนที่จะมาทำอาชีพนี้ได้เนี่ยต้องเป็นคนที่ค่อนข้างไว้ใจได้ในระดับหนึ่งเลยแล้วก็เป็นบุคคลใกล้ชิดประมาณนี้ครับถึงจะได้ทำอาชีพนี้ เป็นไงล่ะแต่ละอาชีพนี่มีจุดมุ่งหมายชัดเจนทั้งนั้น นอกนั้นก็จะเป็นแนวเกษตรกรอะไรต่างๆนานาครับ และนี่ก็คืออาชีพในเกาหลีเหนือแต่อาชีพขั้นสูงที่สุดก็น่าจะเป็นเด็กปั๊มนี่แหละที่เขาอยากจะเป็นกันมากสำหรับสาวๆ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ